สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถกระบะแคปเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งครับและก็จะเข้ามาเยอะด้วยภายในเดือนนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากออกรถกระบะใช้งานไว้สักคันหนึ่งอันมีคันนี้มาแนะนำให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมรถกันดีกว่าครับสำหรับในส่วนของรถคลิปนี้นะครับอันพาเจ้า ISUZU DMAX นะฮะ 1.9 Spec Cab ตัว S นะครับรถปี 2016 นะฮะหรือว่าเป็นตัว Blue Power โฉมแรกนะครับตัวรุ่นนี้เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบครับก็คือคนที่ต้องการใส่ตู้กับคนไม่ต้องการใส่ตู้นะครับตรงนี้มีให้เลือกเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะแต่กำหนดโจทย์มาแล้วว่าต้องการแคปวิ่งร่วมวิ่งใส่ตู้ทึบตรงนี้สามารถจัดการให้ได้เลยอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะกระจังหน้าถือว่าถ้าเกิดไม่ชอบแบบนี้เปลี่ยนได้นะฮะใส่โครเมียมไม่กี่บาทนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาแต่หมอกยังไม่มีใส่เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อยู่แล้วจิ๊บจอยนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่อง 1.9 ลิตรนะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนนิยมเล่นกันค่อนข้างที่เยอะนะครับ ตัวเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างคันนี้รถมีการจัดทรงแล้วนะฮะแต่ว่าจะใส่เป็นตัวซีรีส์ยางหนานะครับข้างหน้านี่ประมาณ3นิ้วสอดนะฮะจะใส่เป็น RE นะครับไม่ใช่ RE ก้านตรงนะฮะจะเป็น RE ก้านยกนิดนึงนะครับประมาณนี้น่าจะออฟ25นะครับถ้าเกิด30เนี่ยมันจะลึกกว่านี้นิดนึงนะครับตัวซีรีส์ยางก็จะเป็น255 50 R18 นะฮะตัวยางปี 2021 นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะสีสวยเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับมันเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่ามันจะมีตัวโฉมพลิกโลกมีตัวปี 2022 มาแต่คนก็ยังนิยมใช้ตัวนี้กันนะครับถือว่าในเรื่องตัวราคาเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ไป 4-5 ปีแล้วเราเบื่อแล้วเราอยากจะเอามาขายเราอยากจะเอามา turn เนี่ยอันว่าไม่ขาดทุนนะเพราะว่าอะไรมันตัวเป็นรถแบรนด์ตลาดนะและยิ่งนะปัจจุบันตอนนี้วัยรุ่นนิยมเอามาทำกันเยอะเนี่ยแต่งแรงแต่งแข่งแต่ง circuit แต่งสวยโอ้โหมันหลากหลายจริงๆครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับแล้วก็ส่วนของตัว Space Cab โฉมนี้เปิด cab ได้แล้วนะครับ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับข้างหลังนี่จะเป็น10ครึ่งนะฮะสวยนะฮะลายนี้6รูไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ6รูก็สามารถใช้งานได้นะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มือเปิดฝาท้ายนี้ก็จะเป็นสีดำด้านกันชนท้ายมีให้นะฮะอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดอีกอย่างหนึ่ง พี่ๆต้องการใส่ตู้ทึบอันสามารถใส่ให้ได้เลยนะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้แบบพร้อมๆเลยแต่ถ้าเกิดไม่เอาตู้ทึบตรงนี้แต่มีส่วนลดให้ก็เดี๋ยวว่ากันไปตาม step กันอีกทีนึงแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยดูแบบดิบๆเดิมๆแบบนี้ก่อนถ้าเกิดสนใจเมตร80 2 เมตรหรือว่า2เมตร10ตรงนี้อันก็สามารถใส่ให้ได้หรือว่าต้องการแบบไหนอันก็เนรมิตให้มันเป็นจริงได้แค่นั้นเองนะครับเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในตรงนี้เนี่ยคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้เครื่องเล่นก็จะเป็น CD วิทยุ MP3 ฮะทรงเดิมเลยนะครับออปชั่นอาจจะน้อยนิดนึงนะครับแต่ในเรื่องของตัว standard พวกนี้เนี่ยถือว่าคนให้ความสนใจกันเยอะในเรื่องของตัวรูปทรงรถด้านนอก แล้วก็ตัวขุมกำลังนะครับสำหรับตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะสีดำเอี่ยมๆเลยนะเพราะว่าตรงนี้มีการโครงขันอะไรพวกนี้ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบ6 speed นะครับกุญแจจะเป็นตัวดอกแบบธรรมดาสำรองมีให้ครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะฮะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว ส่วนซับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะก็สไตล์เดิมครับแต่ว่าในส่วนของตัวรถแคปเนี่ยถ้าเกิดเอาจริงๆเจตนาโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยบางคนวิ่งสายยาวเนี่ยพาครอบครัวไปด้วยก็ได้นะข้างหลังนี่ก็สามารถโดยสารได้ สามารถบรรจุสัมภาระได้ ตรงนี้ว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูไว้ใช้เป็นทั้งรถขนเงินขนทองด้วย ใช้ร่วมในครอบครัวด้วย ตรงนี้ถือว่าดีเลยมันตอบโจทย์ทั้งสองอย่างนี้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของพี่ๆแล้วว่าต้องการแบบที่อันบอกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนตัว 1.9 คันนี้นะฮะปี 16 คันนี้เนี่ยที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 469,000 บาท อันย้ำนะครับ 469,000 บาท ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต หรือว่าประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ สามารถเป็นเจ้าของตัว ISUZU คันนี้ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะฮะว่าจะสนใจหรือว่าอยากโทรมาสอบถามกันหรือเปล่าที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะสามารถใส่ตู้ได้ใส่คอกได้แล้วแต่ในเรื่องตัวการใช้งาน แต่ถ้าเกิดออกรถภายในเดือนนี้ นะครับผ่อนอีกทีปีหน้าออก 64 ผ่อน 65 หรือว่าขับฟรี 90 วันครับ ตรงนี้ถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย ราคาย่อมเยาวผ่อนสบายๆ ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็โปรเสริมดีๆ แบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมารีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ